จะเรียกว่าปรากฏการณ์พี่หมื่นห้างแตกหรือแม่นายห้างแตกแบบเมื่อ สี่ ปีก่อนไม่ได้เต็มปากแล้วนะคะ เพราะว่าแม้ทั้งโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานีจะเปิดตัวมาในชุดไทยแบบคู่กันเหมือนในเรื่องบุพเพ แต่กับหนังบุพเพสันนิวาส สอง ที่แตกลายเรื่องมาจากละครดังชื่อเดียวกัน ถือว่าเป็นตำนานบทใหม่แล้วค่ะ เพราะเรื่องนี้มาในเส้นเรื่องสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ เล่าเรื่องของภพและเกสรชาติใหม่ของแม่นายกาลเกตและคุณพี่หมื่นเขาละค่ะ เรื่องนี้ประกาศสร้างมาตั้งแต่ สอง ปีก่อนแล้วนะคะ เดิมทีจะเข้าฉายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ว่าต้องเลื่อนออกไปจนมาเปิดฤกษ์ฉายปลายกรกฎาคมนี้ เป็นการกลับมากำกับหนังใหญ่ของพี่ปิ๊งอดิศรเขาละค่ะในรอบ สิบ ปีเลย หลังสร้างชื่อกับรถไฟฟ้ามาหานะเธอ แล้วก็รักเจ็ดปีดีเจ็ดหนนะคะ นั่งสัมภาษณ์ไปนี่เสียงกรี๊ดก็ลั่นตลอดเวลาจริงๆค่ะ มีทัพนักแสดงเสริมอีกเพียบค่ะ นนกุลไอซ์พาลิส ปุ๊กกี้ กิ๊กสุวัจนี ที่บางคนมารับบทบุคคลที่มีตัวตนในหน้าประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ
งาม ช่างงามยิ่งนัก
ความสำเร็จของบุพเพสันนิวาสตั้งแต่เวอร์ชันละครเมื่อ สี่ ปีก่อน จนทำให้เกิดกระแสละครไทย fever โด่งดังข้ามประเทศ และเกิดระลอกคลื่นในหลายวงการปลุกกระแสประวัติศาสตร์และสร้างซอฟต์พาวเวอร์แบบไทยๆนะคะ
เอ็งเป็นใคร วัตถุแข็งๆแบบนี้ อาวุธเป็นแน่โอ้ยมันคือมือถืออะ
ย้ำให้เห็นว่าคอนเทนต์ไทยมีที่ไปแล้วก็สร้างอิทธิพลในแง่สังคมเศรษฐกิจได้
ฉันเจอคำว่ามือถือ
แล้วก็ทำให้เมืองเก่าอยุธยาฟื้นชีวิตมีรายได้เข้าพื้นที่ตอนนั้นคุณผู้ชมไปเช่าชุดไทยถ่ายรูปบ้างหรือเปล่านะคะก็คือไม่แปลกเลยที่มีการต่อยอดคอนเทนต์มาฉายในแพลตฟอร์มอื่นอย่าง
อ๋อเจ้าชื่อกระไร เป็นลูกเต้าเหล่าใครและบ้านช่องอยู่ที่ใด
เหตุใดถึงพูดว่าอ๋อเจ้าพูดจาโบราณ
ภาพยนตร์ คือโดยเฉพาะเรื่องนี้ค่ะ เขาตั้งความหวังให้กระแสหนังไทยกลับมาช่วงครึ่งปีหลังนี่แหละ
ฉันต้องทำอย่างไรถึงจะไม่ต้องเจอไอ้หน้ายิ้มนี่อีก
เพราะว่าตอนนี้โรงหนังเริ่มเปิดให้ชมแบบไม่ต้องเว้นระยะกันแล้วนะคะ
พี่ฝันถึงอ๋อเจ้ามานานหลายปี
ท่านเชื่อว่าเราเป็นคู่บุพเพสันนิวาส
ก็ผมก็คิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้ จะทำให้เป็นปรากฏการณ์ได้ในในความเป็นไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในรูปแบบของหนังผมก็ ผมก็เชื่อมั่นใน จี ดี เอช ว่าหนังต้องออกมาสมบูรณ์แบบแน่ๆนะครับ
อืม
อย่างเรื่องเอ่อละครใช่ไหมคะคือเป็นชาติภพที่แล้ว อันเนี้ยเป็นชาติภพใหม่ ซึ่งทุกอย่าง reset ใหม่หมด ตัวละครแบบ character อะไร reset ใหม่หมดเบลก็จะเป็นเกสรเป็นคนที่เป็นหัวสมัยใหม่
อืม
ส่วนนี่คลั่งรักอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ใช่
มันจะเห็นเคมีที่แบบมากขึ้นรวมถึงที่ทุกคนได้เห็นแล้วก็คือทัพนักแสดงที่อยากจะให้ทุกคนได้รอชมเพราะว่าทุกคนแบบเต็มที่มากๆเลยค่ะ
ต้องขอบคุณ เอ่อ ทุกท่านจริงๆนะคะ เพราะว่าจริงๆก่อนที่เราจะมาถึงการเปิด ภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส สอง ในวันนี้ค่ะ จริงๆเราผ่านเรื่อง Destiny Token กันมาก่อนนะคะ การที่เราพยายามที่จะให้ผู้ชม เอ่อ มาเป็นผู้ร่วมลงทุน แล้วก็ได้มีส่วนร่วมกับ กับภาพยนตร์เรื่องบุพเพ แล้วก็ เอ่อ ตอบรับดีมากค่ะ เอ่อ Destiny Token ก็ขายหมดก่อนเวลานะคะ แล้วก็ทุกคนก็รอชมภาพยนตร์ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้เปิดตัวหนังตัวอย่าง
ครับ
ค่ะ ครั้งแรกนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ตราตรึงใจใน <chuckles> ผู้ชมนะคะ
เพิ่งเปิดตัวหนังไปหยกๆเมื่อวานนะคะ วันนี้ช่วง สิบเอ็ดโมงหนึ่งในนักแสดงนำอย่างคุณไอซ์พาลิสค่ะ จะจัดทริปต่อเลยไหนๆหนังก็เข้าฉายแล้ว วันนี้ สิบเอ็ดโมงตรงชวนทีมงานหนังไปทำบุญขอพรกันที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารธนบุรีนะคะ ส่วนเออนอกจากเวอร์ชันหนังแล้ว คอนเทนต์บุพเพก็ยังมีอีกในเวอร์ชันละครภาคต่อจากบุพเพสันนิวาสนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องของพรหมลิขิตซึ่งกำลังเตรียมถ่ายทำและจะฉายในปีหน้าด้วยค่ะ